ขอไปครับขอไป
แซวเล่นแซวเล่นครับ
อ่ะให้แต่ละท่านฝากผลงานของตัวเองสักหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้แล้วเริ่มจากน้องรอนก่อนแล้วกัน
ได้เราเริ่มจากน้องรอน
ได้ครับผมก็ยังไงก็อยากฝากทุกคนนะครับติดตามผลงานด้วยนะครับมีน้องใหม่และบริสุทธิ์ครับทุกเช้าวันเสาร์เก้าโมงครึ่งนะครับที่พูดเหมือนเดิมใช่ครับผมช่องสามนะครับก็ติดตามได้เป็นซีรีส์คุณธรรมครับ
ครับ
แล้วก็วันเสาร์นะครับดูน้องใหม่แล้วครับผมวันอาทิตย์ครับช่องห้าครับระเบิดเที่ยงแถวตรงครับช่องห้านะครับเป็นซีรีส์เป็นซิทคอมทางเวิร์คพอยท์ครับซึ่งตอนนี้กำลังปรับปรับรูปแบบใหม่และเป็นเกี่ยวกับค่ายทหาร
อ่า ครับผม อ่า
ยังไงก็คนที่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตารอนกันก็อยากฝากติดตามซิทคอมทั้งสองเรื่องครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำละครอยู่ครับเรื่องสามพระเพลงครับทางช่องสามของประตูบ่อดินจมนะครับน่าจะได้เห็นกันประมาณสักกลางปีหน้าครับแล้วก็ตอนนี้กำลังเปิดละครอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องดาวเกี้ยวเดือนครับช่องสามออกคลาสก็อาจจะได้เห็นกันในในปีหน้า
ครับ ครับ เยอะเลย
ฝากติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ
ครับโอเค
เยี่ยมเลยนะ
อ่าน้องไอซ์ครับน้องไอ
ของไอซ์จะดูน้อยไปเลย
ซ์
แต่มาพูดต่อไม่ทัน
มันเป็นจังหวะมันเป็นช่วงๆเดี๋ยวก็มีเรื่อยๆครับลองเรื่องเพลงของน้องนะ
ผมของผมนี่น้อยสุด
ไม่เป็นไรฮะน้องไอซ์อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
เออ ไม่ว่า ไม่ ไม่ว่าผลงานน้องไอซ์จะน้อยแต่ว่าน้องไอซ์สวยนะ
อ่า
อ่า โอเค
แค่นี้ก็ชนะแล้วสิใช่ไหมครับ
บินแล้วเรียบร้อย
เป็นเพราะว่าพี่สองคนเป็นผู้ชายหรือเปล่า
ไม่แต่ว่าแต่ว่าน้องเขานี่ครับ เอ็ม วี เซ็กซี่มากนะครับหลอมละลาย
อ่าเพลงไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่
ก็ต้องขอฝากเนี่ยแหละค่ะ เพลงหลอมละลายแล้วก็ เอ็ม วี นะคะ ปล่อยออกมาแล้วก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆค่ะ
ครับสนใจขึ้นปก เอฟ เอส เอ็ม เลยนะ
ได้
เขาเขาแพงเขาเคยถ่ายมาแล้วเออ
เออแฟนผ่านไปแล้ว
เขาแพงเออ
ไม่ว่าต้องพบแพทย์ก่อนหรือเปล่า ต้องพบแพทย์ก่อนนิดนึงนะคะ
เออพวกแพทย์มา
อ่าโอเคอ่าน้องต่อ
ครับผมก็มีละครสิบเรื่องครับ
น้องต่อ
สุดยอดมากครับน้อง
สิบเรื่องไม่ได้ถ่ายเลยสักเรื่อง ครับผมก็มีเพลงครับเพลงที่ร้องไปเมื่อกี้ชื่อเพลงโปรดไหลย้อนครับก็ฝากไว้ในกระดองใจของทุกคนด้วยนะฮะ
เออเพลงนี้เขากำลังมานะครับเพลงนี้กำลังไต่
ก็
โปรดไหล
ชาร์ตอยู่
ตาม
ย้อน
ใช่ครับ
สามารถดาวน์โหลดได้แล้วครับมีทั้ง เอ็ม วี เพลงเต็มนะครับสามารถใช้ใช้ทูส่งไปที่ สอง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 ได้ครับสองกิโลแล้วก็ขอเพลงโปรดไหลย้อนหน่อยครับอะไรอย่างนี้ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
โอเค อ่า อ่าผลงานนะครับให้อวยพรปีใหม่แล้วกันเลยนะฮะช่วงนี้ทั้งสามท่าน
น้องรอน
อ่าน้องรอนก่อน
ได้ครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมสวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคนนะครับก็ปีใหม่นี้นะครับขอให้มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ไม่ดีทิ้งไว้กับปีเก่าให้หมดนะครับเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งที่ดีแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกคนครับ
ครับอ่าขอบคุณมากครับอ่าน้องไอซ์ครับ
อ่าก็ขอสวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคนนะคะ ก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่างที่พี่รอนบอกนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาเลยค่ะ
ครับ
ครับผมขอให้ทุกคนรวมๆกันนะขอให้มีความสุขมากๆครับร่ำร่ำรวยๆสวยๆหล่อๆเฮงๆเลยครับขอบคุณครับ
อ่า
อ่าขอบคุณทั้งสามท่านนะครับให้เกียรติขึ้นมา
ขอเสียงปรบมือด้วย
ขอบคุณมากครับ
ครับ ผม
ขอบคุณครับ